สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีนสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายครึ่งปีแรกของปี 2566 ค่ะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ค่ะเรามาดูพลังงานไพ่ที่จะบอกเรื่องราวดวงชะตาปี 2566 ครึ่งปีแรกค่ะ พลังงานไพ่เดทนะคะ อย่าเพิ่งตกใจไพ่แบบนี้นะเราต้องดูที่ไพ่ขยายนะ อาจารย์ไม่ได้อ่านไพ่แค่ใบเดียวนะ นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เดทยิ่งมีไพ่ขยายดีมันแปลว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตท่าน ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ดีขึ้นอะไรที่มีปัญหามันจะจบลงไปถ้ามันไม่ใช่มันก็จะออกไปจากชีวิตของท่าน ค่ะอาจารย์ว่าไพ่โอเค นะคะไพ่โอเคมากเลยล่ะนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยหนึ่งนะคะที่มองเห็นไพ่เดทแล้วก็ไพ่5ถ้วยนะคะ หมายเลข5นะคะดาวพฤหัสขึ้นมาแล้วก็หมายเลข13คือกำลังมหาอุดใน ดวงไทยเนาะก็ นั่นแหละค่ะคำว่ามหาอุดหรือไพ่เดทเนี่ยนะคะมันจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วการจบของปัญหาต่างๆที่มันเรื้อรังนะคะคำว่า5ถ้วย อย่างความรักเนี่ยนะคะถ้าอะไรก็ตามที่ท่านเจ็บปวดมามากพอแล้วเขาคนนี้ยังไงก็เปลี่ยนเพื่อตัวท่านไม่ได้นะคะมีแต่ท่านทุ่มเทให้แบบ ให้จนตัวเองมีความรู้สึกว่าท่านทำอยู่ฝ่ายเดียวอะนะอาจารย์มองนะใครที่มีปัญหาความรักแบบนี้มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะตัดสินใจเทเขาจริงๆ ท่านปลดปล่อยตัวท่านเองได้แล้วเป็นอิสระเพื่ออะไรเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นกับชีวิตนะคะ เพราะอะไรเรามาดูตำแหน่งลาภะกับตำแหน่งสลุเนี่ยเป็น10เหรียญแล้วก็เป็น3เหรียญ นะคะเพื่อความสุขของตัวเองเพื่ออนาคตของตัวเองท่านรู้ละยิ่งมีเอ็มเพสขยายด้วยท่านให้ความสำคัญกับตัวท่านเองมากเลยค่ะชาวมีนนะอาจารย์มองงั้นจริงๆท่านเข้าใจ ตัวท่านเองมากขึ้นแล้วรู้ว่าจะทำอะไรอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักรู้สึกมันเด่นในเรื่องของความรักพอสมควรนะคะ แต่ถ้างานก็เด่นไม่ใช่ว่างานไม่เด่นนะคะเพราะว่าภพกรรมะกับภพสุภะที่ขยายกันอยู่เนี่ยเป็นสี่เหรียญแปลว่างานการมั่นคงและเติบโตและโทษทีเติบโตด้วยเพราะเป็นราชาไม้เห็นไหมคะ ก็ยังมีการเติบโตมีความสำเร็จเนี่ย ลาภะเป็น10เหรียญแล้วก็เป็น3เหรียญเพราะว่าเหมือนกับชาวราศีมีนมีพรสวรรค์มีความสามารถที่แบบบางคนเขาทำไม่ได้แต่ท่านทำได้อะท่านอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ผลงานดีๆ จนเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็ยังให้โอกาส ท่านอยู่เสมอเนี่ย จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาเจาะเดือนมกราคมนะคะไพ่5ถ้วยขยายด้วย Empress ในเดือนนี้ นะคะหนึ่งที่อาจารย์แปลไปความรักถ้ามันไม่ใช่ท่านจะสามารถเข้าใจตัวท่านเองแล้วยอม ที่จะปลดปล่อยไปนะคะก็จะไม่ได้รั้งอะไรไว้อะไรประมาณนั้นเกิดขึ้นนะเหมือนท่านคิดถึงตัวท่านแล้ว คิดถึงครอบครัวของท่านพ่อแม่ท่าน อะไรมากขึ้นหรือใครที่ มีลูกถ้าเป็นครอบครัวแบบเชิงลึกแบบนั้นท่านก็คิดถึงลูกให้มากที่สุดอยู่แล้วล่ะไพ่ใบนี้นะคะ มันเพียงแค่อาจารย์มองว่าท่านเข้าใจชีวิตมากขึ้นและเข้าใจตัวเองแล้วก็จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขแบบไหนถือว่าดีมากๆไพ่เอ็มเพรสชุดนี้เพราะสวยจริงๆนะคะเป็นภาพผู้หญิงอุ้มลูกเนาะความอุดมสมบูรณ์ นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็แปลว่า ท่านอาจจะกังวลแต่ท่านก็ยังมีความสามารถที่จะหาเงินหารายได้เข้ามา แก้ปัญหาที่มีอยู่ได้แล้วในที่สุดก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีเงินเพิ่มพูนขึ้น ดาวพระศุกร์นะคะดาววีนัส รายได้เยอะขึ้นได้จากที่ช่วงแรกอาจจะเป็นประเด็นเดือนมกราคมช่วง1ถึง10มกราอาจจะเครียด หลังจากนั้นน่ะตั้งแต่11ถึง31มกราคมเป็นช่วงที่ปังของท่านก็ได้ในเรื่องของเงินเรื่องของงาน เรื่องของความสำเร็จได้รับการยอมรับนะคะความรักมันก็เป็น2ประเด็นที่อาจารย์พูดไปถ้ามันไม่ใช่ท่านก็สามารถอยู่โดยที่ไม่มีคนนั้นท่านก็ทำได้แต่ถ้ามันใช่อยู่ท่านก็เหมือนกับเป็นการให้อภัยนะมันก็จะอีกมุมหนึ่งก็ได้ด้วย ให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ได้มันจะแปลเป็น2ประเด็นนะแล้วก็เดือน กุมภาพันธ์เป็นเดือนหนึ่งที่ หนึ่งถ้าใครมีเรื่องของคดีความฟ้องร้องไพ่6เหรียญเป็นไพ่ตาช่างท่านได้รับชัยชนะ6ไม้คือ Victory ใครมีเดินเรื่องเอกสารไม่ว่าจะไปต่างประเทศหรือเดินเอกสารกับหน่วยงานราชการหน่วยงานแบงค์ได้รับความสำเร็จค่ะ4เหรียญ นะคะเป็นไพ่ตาช่างเอ้ยโทษทีค่ะ6เหรียญอาจารย์ขานผิดขอโทษค่ะ6เหรียญเป็นไพ่ตาช่าง นะคะขยายด้วย6ไม้ด้วยถือว่าดีนะคะความรักก็เป็นสิ่งที่เข้าใจกันมากๆนะคะ โดยเฉพาะใครที่คบหากันมานานนี่ตกลงปรงใจนะเลือกท่านแล้วอะไรประมาณนี้หรือเราก็เลือกเขาแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ ดีทั้งการงานการเงินความรักในเดือน กุมภาพันธ์นะคะเป็นเดือนแห่งความรักด้วยถือว่าดีค่ะ ส่วนในเดือน มีนาคมนี่แหละที่เป็นเดือนที่แรงๆความรักถ้าตัดใจยังไม่ได้สักทีคนที่ทำปัญหาให้ท่านมาตลอด นะคะความดีเขาก็มีแต่ความ <laughs> ไม่ดีก็เยอะท่านตัดสินใจเทเขาค่ะเดือนนี้ ท่านตัดสินใจที่จะจบ เพื่อ เป้าหมายที่ดีกว่า ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะแต่นี่จะดีในเรื่องของเงินผลประโยชน์ จากเงินบำนาญเงินสะสมเงินประกันเงินมรดกเนี่ยดีมาก นะคะไพ่แบบนี้นะท่านได้แบบนี้ แล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกมูลนิธิ หรือเกี่ยวข้องกับแพทย์พยาบาลเภสัชร้านขายยานี่ก็ดีรายได้เข้ามาแบบนี้ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ขายโลงศพอย่างนี้ก็ได้เคมีน้ำมันเนี่ยดีรายได้เข้ามาดีนะเรื่องเงินจะได้รายได้แบบนี้ล่ะค่ะ นะคะเรื่อง ความรักถ้าไม่ใช่ก็จบไปแค่นั้นนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นจริงๆนะคะ ส่วนเรื่องของ สุขภาพใบนี้อาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับช่องท้องกระเพาะลำไส้อย่ากินอาหารรสจัดนะคะ หรือเดือนนี้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์รีโนเวทบ้านใหม่ซ่อมแซมบ้านใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดือนเมษายนเป็นเดือนที่มีความสุขมากร่ำซำค่ะ โชคลาภลาภลอยได้จากความฝันของท่านก็ได้7ถ้วยได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาหรือใครที่เล่นหุ้นเนี่ยก็ได้นะคะ ถือว่าได้เลยค่ะ7ถ้วยกับราชินีเหรียญได้เงินก้อนใหญ่ๆความรักเป็นสิ่งที่เขาเลือกท่านจริงๆต่างคนต่างเลือกกันเลยค่ะความรักสมหวังค่ะ ใครคบหากันมานานก็ ถูกแบบโปรโมทแล้วก็ ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานได้อะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุขเดือนหนึ่งเลยสำหรับเดือนเมษายนนะคะส่วนเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่ โดดเด่นในเรื่องของงานการแสดงออกการได้รับความยอมรับ นะคะเมื่องานดีเงินก็ดีตามเข้ามา4เหรียญเงินเต็มหีบเลยค่ะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำรายได้เข้ามาเยอะความรักก็แปลว่าเปิดใจนะเปิดใจเลือกกันและ เลือกกันไม่ใช่เลือกนะเลือกกันเลือกเขาเลือกท่านท่านเลือกเขา สมหวังในรักค่ะเดือนนี้ความรักก็เด่นงานเด่นเงินดี เดือนสุดท้ายมิถุนายนของครึ่งปีแรกยิ่งดีเลย10เหรียญ เก็บเงินเป็นกอบเป็นกันสร้างเป็นกอบเป็นกำสร้างอนาคตซื้อบ้านซื้อทรัพย์สิน ต่อให้รวยแล้วท่านก็ไม่หยุดทำงานหรอกไพ่อย่างเงี้ย10 เหรียญกับ3 เหรียญทำเรื่อยๆ ทำเพื่อมันได้เพิ่มพูนเพื่อที่เหมือนไม่อยากลำบากอะเนี่ยทำอยู่นั่นแหละ ขยันมากในเรื่องการ งานการหารายได้ จนเรื่องของความรักอาจจะแผ่วลงไปมั่นคงอยู่นะแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันในเดือนนี้ อาจจะไปทุ่มเทกับเรื่องงานจนเยอะเกินไปเหมือนกันนะคะอันนี้ก็อย่าลืมทำงานเยอะก็อย่าลืมพักผ่อนหน่อยนะคะอาจารย์มองว่าเหมือน ไปเน้นในเรื่องของความสำเร็จมากๆจนอาจจะไม่ค่อยดูแลตัวเองหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างท่านก็อาจจะไม่ค่อยสนใจคนข้างตัวสักเท่าไหร่ก็ได้ นะคะเนี่ยเหตุการณ์ของเดือน มิถุนายนนะคะของชาว ราศีมีนก็ได้ประมาณนี้ที่อาจารย์แปลออกมานะคะก็หวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์ให้ท่านไม่มากก็น้อยนะคะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ